เอวไม่ธรรมดานะครับซามานโอ้โห
โอ้ ย
แม่เสียงอะไรครับคุณเชื้อชายครับ
แล้วครับ ไม่ต้องบรรยายสรรพคุณเยอะ เตะสองชั้นฮุกซ้าย มาเอาแล้วครับ
โอ้โหโดนฮุกซ้ายมี
ชามานมีฮุกก็ฮุกซ้ายคืนเลยนะ
โอ้โหเจอหมัดสวนเหมือนกันครับทางด้านของไผ่แดง เริ่มจากงัดอาวุธลับมาใช้กันนะครับศอก
โอ้ยเอาแล้วครับ ใส่ไปใส่ไปครับไม่ต้องคิดเยอะ จะดีกรีอะไรก็แล้วแต่หรือ
ต้องโต้บ้างครับอย่าให้ทางด้านของซามานได้ใจนั่นแหละครับ
โอ้ย
มาแล้วครับแข้งขวา
เอาแล้วครับ แม่สะบัดหลุดวางแข้งทีหนึ่ง เจอหมัดสุดถึงนาทีนี้แล้ววัดไปเลยครับคุณมารุต
แข้งขวาเริ่มจะออกฤทธิ์แล้วนะครับ
จังหวะ โอ้ยซ้ายกระแทกขวายังกดไม่ถึงครับหมัดนำร่องนั้นสวยแล้วครับชามานสวนเหมือนกันครับไผ่แดง อ้าวครับเอาคืนเลยหมัดมาหมัดไปไม้คู่ครับเตะวุด ออกแล้วมีแรงส่งโอ้ยซ้ายเข้าครับอ้าวแล้วคนละทีมาไปแล้วเสียทรงครับแค่เสียความมั่นใจครับไม่เสียแต้มแต่ว่าโดนแบบนี้เสียแต้มแน่ครับ
เริ่มจะเดือดนะครับทางด้านของไผ่แดงครับโอ้โหเจอหมัดขวาของซามานเหมือนกัน แม่แต่ว่าไม่สะเทือนครับ โต้คืนทันทีขยับเข้าไปออกไม่ออก เข้าไปซ้ายครับโอ้โหจะตอกศอกครับยังไม่ได้
ยืนต่อกรสู้กับต้นตรับได้ขนาดนี้ต้องชื่นชมชื่นใจครับ ครับซ้ายมาขวาทิม กระเด็นไฟกระดอนดูดิแม่ โอ้โห ซ้ายเข้าครับจะเบิ้ลแข้งครับชามาน วางแข้งซ้ายครับอีก
นั่นแหละครับโอ้โหหมัดครับได้ลุ้นแล้วครับ แข้งขวาก็ยังถือว่าสวย
นี่นะครับซ้ายมาเนื้อๆนะครับ จากขวาเปลี่ยนเป็นซ้ายดูครับซ้ายอีกแล้วครับโอ้โห ครับ ส้มโอหวานเข้าสารขาวโดนกวาดล้มลงไปอะไรครับคนละแปะสองแปะไม่ได้เข้าซ้ายครับคุณบรรลุครับ
โอ้โหดูครับชายโครงซ้ายขยับเข้าไปโอ้โหเตะอัดไปบริเวณท่อนแขนครับขยับไปโอ้โหต้องระวังครับหมัดฮุกซ้ายโอ้โหโดนเหมือนกันครับ Global House ครับไปดูภาพช้ากันเลย
แม่ดีเลยครับต้องบอกว่าดีดีครับดีมากๆครับเป็นคู่ที่สนุกครับดูครับ เป็นที่ถูกใจแฟนๆครับแบบนี้ครับใส่กันมันหยดติ๋งครับดูครับแก้กันช็อตต่อช็อตเลยนะครับ พอโดนหมัดต้นยกนี่สลับกาดเป็นมวยซ้ายนะครับทางด้านของไผ่แดงดูครับ โอ้โหดูครับ ปฏิภาณไหวพริบมันสมองแล้วได้ผลซะด้วยครับสาดเข้าไปแต่ละดอก ขณะที่ชามานะทั้งเตะทั้งกวาดนะครับ ดูครับซ้ายแต่ละเม็ดแม่ ใส่กันมันหยดติ๋งครับนี่ครับซ้ายที
Red corner! Congratulations to ไผ่แดง.